นะครับ วิธีการขึ้นโครง ทำอย่างไรนะครับ ก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะสอนแบบละเอียดนะครับผม มาขึ้นโครงกันอีกรอบอย่างที่เห็นอย่างนี้นะฮะกำลังขึ้นโครงอยู่นะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิป โต๊ะอาหารนะครับผมสาธิตทำโต๊ะอาหาร แต่ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมได้ทำพวกโต๊ะอาหารไปเยอะพอควรแล้วนะครับผม ก็มักจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาผมทำก็ ลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะเนาะมีทั้งใหม่ทั้งเก่าอย่างลูกค้าใหม่ก็ยังไม่เห็นแบบโต๊ะอาหารพอได้เห็นแล้วก็อยากได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชุดนี้จะเป็นไม้สักกับไม้ประดู่นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการทำตั้งแต่แรกเลยนะครับผมสำหรับ ผู้ที่ติดตามอยู่นะครับที่กำลังจะเริ่มหัดทำหรือว่าพอเป็นแล้วนะครับผม พอใช้เครื่องมือไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา บอกตั้งแต่ให้ละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับทำโต๊ะอาหารขาสิงนะครับผมเริ่มจากอะไรยังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในขั้นตอน แรกได้เลยครับผมจากการเริ่มไสขาสิงนะครับอันดับแรกนะครับให้เราดูขนาดของขาสิงก่อนนะครับว่า ได้ที่เท่าไหร่นะครับให้เราพลิกหน้าดูก่อนนะครับผม โอเคครับปรับแล้วนี่ตัวนี้จะได้อยู่ที่10 เซนนะครับผมโอเคครับหลังจากที่เรารู้ขนาดแล้วให้เราตั้งขอได้เลยครับ10 เซน อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับผม10 เซนนะครับโอเคต่อไปนะครับให้เราเลือกหน้าที่ดี2หน้านะครับให้เริ่มใส่จากหน้าดี2หน้าก่อนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มเลยหน้าแรกใส่ให้ตรงเฉยๆครับใส่ให้ตรงก่อนนะครับหรือว่าเรียบๆนะครับ โอเคครับหน้าแรกพอเราใส่ตรงแล้วนะครับผมให้เราพลิกมาอีกหน้าหนึ่งครับ โอเคอันนี้เป็นหน้าที่2นะครับนี่หน้าแรกใส่ตรงๆนะฮะโอเคเราจับฉากดูครับ อันนี้ฉากยังไม่ได้นะครับผมยังมีช่องว่างอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยฮะ โอเคก็นะครับ หลังจากที่หน้าแรกนะครับใส่ตรงนะครับหน้าที่2เรามาจับฉากใส่แล้วก็จับฉากโอเคตอนนี้ฉากได้แล้วนะครับผมอันนี้ได้แล้วฮะ โอเค หลังจากที่เราจับฉากได้แล้วนะครับผมต่อไปก็นะครับหน้าที่3แล้วก็ขีดขอเลยนะครับ ขีดขอที่เราตั้งไว้นะครับ ขีดไปเลย นั้นพลิกไม้กลับมาครับผม โอเคครับก็ แล้วก็พลิกกลับมานะครับใส่ตามรอยเส้นเลยนะครับผมที่เราขีดขอนะครับ เห็นไหมครับเส้นที่เราขีดไว้นะครับอันนี้เดี๋ยว ผมจะเอาไปขึ้นแท่นเลื่อยก่อนนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับเวลาใส่ก็จะเปลืองคมกบเปล่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปขึ้นแท่นผ่าก่อนแล้วผมจะมาให้ดูตอนที่ใส่อีกทีนึงแล้วกันครับ โอเคครับก็นะครับ หลังจากที่ไปขึ้นแท่นผ่าอันนี้ขึ้นแท่นเลื่อยนะครับเลื่อยออกมาแล้วนะครับเหตุผลที่เลื่อยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดคมกบนะครับผมเวลาเราใส่จะได้ใส่น้อยลงนะครับอีกอย่างนึงเป็นไม้สักก็ค่อนข้างที่จะกินคมกบนะครับจะได้ไม่ต้องไปรับบ่อยแต่ถ้าพี่น้องไม่มีแท่นเลื่อยหรือว่าอะไรนะครับก็ถ้าไม่เอาขึ้นแท่นก็ได้นะครับให้เราใส่ได้เลยโอเคอันนี้ผมผ่าออกมาแล้วนะครับอันนี้แยกมาโอเคเดี๋ยวพลิกมาใส่เลยครับ โอเคครับก็นะครับอันนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับผมก็ขีดขอไปเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามเส้นได้เลยครับ โอเคครับก็นะครับวิธีการใส่ขาสิงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทบทวนให้พี่น้องอีกรอบนึงนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมให้เราใส่หน้าเลือกดีๆสองหน้าก่อนนะครับเช่นอันนี้นะครับเราก็ใส่ไปเลยหน้าแรกคืออันดับแรกนะครับใส่หน้าแรกให้ตรงหลังจากที่เราใส่ตรงแล้วนะครับให้เราพลิกมาหน้าที่สองนะครับ ก็ใส่จับฉากนะครับจับฉากให้ได้อย่างนี้นะครับผมไม่มีช่องไฟเลยนะโอเคครับหลังจากที่เราจับฉากได้แล้ว แล้วเราก็ทำการตั้งขอนะครับอันนี้ได้10 เซนแล้วก็ตั้งไว้10 เซนแล้วก็ขีดนะครับผม ขีดแล้วก็พลิกกลับมานะครับ ขีดหลังจากนั้นเราก็ ใส่จนเส้นขอที่เราขีดนะครับหมดแล้วก็พลิกมาอีกหน้าหนึ่งนะครับแล้วก็ ขีดเหมือนกันนะครับ จน สองหน้าที่เหลือใช้ขอขีดแล้วก็ใส่ตามรอยเส้นขอนะครับก็จะได้ขาสิงที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ โอเคฉากก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่ผนังนะครับผม ในส่วนการวาดก็ไว้อีก ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นการใส่ผนังนะครับผมโอเคครับไปลุยกันเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในขั้นตอนการใส่ผนังนะครับผมการใส่ผนังนะครับก็สามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมจะแบบว่า เป็นแบบใส่แล้วก็ใช้ขอขีดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราอันดับแรกเรามาดูก่อนนะครับว่าผนังเราได้หนาที่เท่าไหร่นะครับผม นะครับก็ให้เราวัดก่อนนะครับตัวนี้ไม้เลื่อยแล้วอยู่ที่3 เซนครึ่งนะครับผม นี่ผนังหนาอยู่3 เซนครึ่งนะครับก็นะครับเวลาวิธีเราใส่นะครับให้เราเลือกหน้าดีหน้าหนึ่งครับใส่หน้าแรกก่อนครับให้เรียบหรือว่าให้ตรงนะครับเป็นหน้าที่เอาออกด้านนอกนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันได้เลยครับ โอเคครับก็หลังจากที่เราใส่หน้าแรกแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพลิกมาใส่ให้ด้านบนนะครับ ลายนี้นะครับผมแล้วก็ใส่แล้วก็จับฉากนะครับจะจับฉากหรือไม่จับฉากก็ได้นะครับแต่อันนี้จะสอนพี่น้องให้จับฉากก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมอธิบายแบบให้เห็นงานนะครับไม่เห็นหน้าผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเห็นหน้าผมด้วยเดี๋ยวพี่น้องจะไม่เห็นตัวเนื้องานนะครับโอเคครับ ก็นะครับอันนี้ก็วิธีใส่ทางด้านบนนะครับก็ใส่ให้ตรงหรือว่าถ้าตรงไม่ได้ก็ให้โค้งสักนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ต้องโค้งมากนะครับแล้วก็ใช้ฉากจับนะครับ ที่จริงแล้วผนังเนี่ยสามารถใส่แบบไม่ต้องจับฉากก็ได้ครับกะเอาแต่ว่าเพียงใส่ให้ตรงหรือว่าโค้งๆไว้สักนิดนึงนะครับกัน เวลาไปปรับในโครงเดี๋ยวไปปรับให้มันตรงทีนึงแต่ที่ต้องจับฉากนะครับ เป็นข้อดีเวลาเราเอาไปอยากบากเดือยที่แท่นนะครับเราจะวางลง มันก็จะได้ฉากพอดีเวลาดันบากเดือยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนในขั้นตอน จากเดือยอีกทีแล้วกันครับโอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะพลิกมาใส่ทางด้านนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาวัดก่อนนะครับว่า ปรับแล้วได้ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้อยู่ที่3 เซนครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งอยู่ที่3 เซนกับอีก3 มิลนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปตั้งของก่อนครับผม ครับแล้วก็จะมาใส่ตามเส้นเลยนะครับผม โอเคครับก็นะครับวิธีการไสผนังก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวทบทวนอีกรอบนึงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกหน้าที่ดีนะครับหน้าแรกใส่เสร็จปุ๊บ ใส่หน้าหนึ่งก่อนนะครับ ให้ตรงแล้วก็พลิกมาใส่ด้านบนนะครับใส่ด้านบนเสร็จจับฉากให้ได้นะครับ จับฉากให้ได้ แล้วก็ ต่อไปก็ ตั้งขอขีดนะครับ ขีดขอเสร็จแล้วก็นะครับใส่ตามเส้นรอย ขอขีดนะครับ ผมแล้วก็ จะได้ลักษณะนี้นะครับสามหน้านะครับ ที่จริงผนังนะครับ ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเราสามารถใส่หน้าหนึ่งแล้วก็ใส่ด้านบน แล้วก็วัดขนาดนะครับ สมมุติอันนี้3เซนครึ่งเราก็เอาแค่3เซนก็ได้นะครับ ไปวัดกับขาที่3เซนแล้วก็เจาะแค่3เซนเดี๋ยวผนังมันจะเลยมาแล้วเราไปปรับในโครงเอา แต่อันนี้ผมจะทำให้เราปรับน้อยลงนะครับผมแล้วก็จะฝึกให้พี่น้องได้ใช้พวกฉากแล้วก็ขอนะครับ มันมีข้อดีอย่างไรนะครับ ก็อย่างเช่น อันนี้คือเราใช้ขอขีดใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาขีดที่ขานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ พอเราขีดที่ขาครับ ตอนที่เราจะเจาะเดือยเนี่ย เราใช้เราเตอร์เจาะเนี่ย ก็จะเจาะได้ตามเส้นนี้เลยนะครับ พอเราใส่ผนังเนี่ย ทำเดือยเสร็จแล้วใส่เข้าไปก็ แทบจะเสมออย่างนี้เลยนะครับ ผมเวลาปรับก็น้อยลงนะฮะเดินเรียบๆได้เลย ก็จะประมาณลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อในขั้นตอนการวัดแล้วก็ วาดผนังแล้วก็วาดขานะครับ ผมโอเคครับไปเลยครับ
ครับก็เดี๋ยวในส่วนในขั้นตอนนะครับในขั้นตอนการวัดวาดผนังนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปที่2แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ ขอตัดเป็นคลิปแรกก่อนนะกันนะครับผม พี่น้องที่ดู จะได้เข้าใจอย่างละเอียดนะครับไม่อยากให้นะครับรีบข้ามขั้นตอนไปก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้ในขั้นตอนการ ไสขาสิง นะครับแล้วก็ วิธีการไสผนังอะไรยังไงเนาะก็ได้ไป2อย่างก่อนคลิปแรกเนาะแต่คลิปต่อไปก็จะเป็นอย่างที่พี่น้องเห็นในคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็เป็นการ สอนวัดวาดผนังหรือว่าการขึ้นโครงนะครับ วิธีการขึ้นโครงทำอย่างไรนะครับก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับแต่ในคลิปนี้ก็จะสอนแบบละเอียดนะครับผมมาขึ้นโครงกันอีกรอบอย่างที่เห็นอย่างนี้นะฮะกำลังขึ้นโครงอยู่นะครับผม ขึ้นโครงเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้เลยแล้วเราก็จะมาทำการ วัดวาดนะครับวาดหมายถึงวาดแบบผนังนะครับแล้วก็วาดแบบขานะครับผม ก็ตามที่ พี่น้องกำลังได้ดูหรือว่าได้ชมอยู่ในคลิปนี้นะครับผมว่าวิธีการขึ้นโครง ของผนังขึ้นอย่างไรนะครับแล้วก็ สอนวิธีวาดด้วยนะฮะผม ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีนะครับก็ ใน ขั้นตอนที่ว่า วาดขานะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัว แบบของขาเนี่ยนะครับ เอามาเป็นตัววาดนะครับ ใช้แบบขาสิงเนี่ยมาวาดผนังให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวต้องรอชมในคลิปที่2แล้วกันนะครับ ผมใน การสอนนะครับ หรือว่าสาธิต แต่ผมก็ไม่อยากใช้คำว่าสอนนะฮะก็ อยากใช้คำว่าสาธิตนั่นแหละ ก็คือผมก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมายเนาะก็ เอาเป็นว่าไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเป็นการแบ่งปันความรู้กันแล้วกันนะครับแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวรอชมในคลิปที่2แล้วกันนะครับ ว่าขั้นตอนการวาดนะฮะ วาดอย่างไรขึ้นโครงอย่างไรนะครับกับที่พี่น้องจะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือก็จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับแบบขานะครับเนี่ยมีคอบา อะไรประมาณนี้เดี๋ยวขอเป็นคลิปที่2แล้วกันครับ ผมไม่อยากให้คลิปแรกเนี่ยยาวจนเกินไปเนาะพี่น้องโอเคครับก็เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปที่2แล้วกันครับ ในขั้นตอนการวาดผนังแล้วก็ขึ้นโครงผนังนะครับ ขึ้นโครงอย่างไรนะครับ แล้วก็วาดขาโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปที่2โอเคครับ สวัสดีครับ